มาชะอำจังหวัดเพช <est> รบุรีร้านอาหารใจกลางทะเลบรรยากาศดีๆพาคนที่รักมาทานข้าวคุกข้าวกระสียงดนตรีถ้าคุณยังไม่เคยมาแนะนำให้เข้ามาลองสักทีชะอำจังหวัดเพชรบุรีร้านอาหารใจกลางทะเลบรรยากาศดีดนตรีสดต้องที่นี่พีกบีชบาร์แอนด์เวสเทอร์รองชะอำบริการอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยอาหารทะเลสดใหม่ ห้องอาหารใหญ่ติดแอนั่งข้างในมองเห็นทะเลนั่งข้างนอกเหมือนหลุดไปอยู่ใจกลางมหาสมุทรพาเพื่อนพาแฟนพาครอบครัวร่วมดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ฟังดนตรีสดเพราะๆขึ้นไปแจมกับนักร้องก็ได้นะครับเรามีทุกวันทีเด็ดของร้านคือซาชิมิปลาไทยหรือถ้าเน้นความอิ่มจุใจต้องซาชิมิไทยเจแปนทานได้ทั้งครอบครัวอาหารทะเลสดระดับ หายใจได้ว่ายน้ำอยู่หอยนางลมตัวใหญ่เท่าฝ่ามือบริการทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นหรือปัน่นโปรโมชั่นมากมายลดสูงสุดถึง15%ไว้เจอกันที่ร้านนะครับ